ในชีวิตจริงนะเวลาชอบใครมากๆเนี่ยแทบจะไม่อยากให้เขารู้เลยว่าเราชอบอะกลัวเขาจะอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเออคนก่อนที่เราเหมือนว่าสนิทกับเขาได้เพราะเขาก็เข้าหาเราด้วยอะเออเขาก็อยากอยู่กับเราอยากคุยกับเราอะทำให้แบบว่าเออมันไปต่อกันได้อะไรเงี้ยเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าชอบใครคนคนหนึ่งอะแล้วเราทำให้คนที่ชอบเขาอึดอัดอะนึกออกปะก็เลยแบบไม่อยากทำแบบนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดอีกคนนึงเขาแบบไม่ได้ทำเหมือนรู้สึกว่าอยากเข้าหาเราอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะไม่เข้าหาหรอก
ก็เดินเข้าหา
ผมร้องไห้มาหนักหนักมากเลยนะตอนที่แบบว่าต้องแยกจากเขาอะตอนแรกเราแยกจากเขาแล้วเราอะเราอะแยกจากเขามาแล้วเราอะไม่ move on นะเราให้เขาไปคิดเราอะห่างจากเขาไปสองปีเลยนะสองปีให้เขาไปคิดอะ
แต่ละคำถามจุกแทน
เออเราเราร้องไห้ตอนนั้นเราแบบซึมเศร้าเลยตอนนั้นซึมเศร้าเลยบอกเลยว่าตอนนั้นซึมเศร้าเออซึมเศร้าหนักมากเลยแบบต้องไปหาแบบนักจิตบำบัดอะต้องไปคุยกับนักจิตบำบัดเพราะว่าแย่มากเพราะเราชอบเขามากเลยอะเออแล้วแบบว่าเขาเราก็ให้เขาแยกกับเขาไปให้เขาแบบไปใช้ชีวิตแบบไม่มีเราก่อนสักสองปีเงี้ยแล้วเราก็กลับไปหากลับไปใหม่เออกลับไปหาเขาโทรไปหาเขาใหม่แล้วกลับไปเจอเขาเงี้ยพอไปเจอเขาใช่ไหม
ให้เวลาสองปีเลยอ่อ
มัน เออใช่เป็นไงเป็นคนมั่นคงในความรักป่ะแล้วกลับไปเจอเขาใหม่เขาก็ดูคิดถึงเรานะเขาก็คิดถึงเราแล้วเออได้กอดเออแต่ว่าเขาก็แบบเหมือนเดิมอ่ะเขาทำลูปเดิมอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเขารู้สึกยังไงผมผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็รู้สึกว่าเขาอ่ะ
แกมั่นคงเกินเอาดี
เออแต่ผมรู้สึกว่าเขาอ่ะเขาชอบเรานะเอาจริงๆผมรู้สึกว่าเขาชอบเรา